เปลี่ยนบรรยากาศมาดีกว่าค่ะหายใจหายคอ
ค่ะ
เออ
ไปเที่ยวกันหน่อย
ดีครับ <chuckles>
<laughs> ไปเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่มีจุดเช็คอินใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะจะสวยงามแค่ไหนเราไปดูกันหน่อยนี่ภาพมุมสูงเลยสายรักธรรมชาติสายกรีนสายสะสมต้นไม้
ค่ะ โอ้สวยจัง
ถูกใจแน่นอนนี่ขนาดเห็นผ่านจอยังสวยงามขนาดนี้ของจริงจะขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
จุดเช็คอินเก๋ๆได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วที่เมืองเชียงใหม่ค่ะนี่คือช้างทอง เฮอริเทจ ปาร์ค พิพิธภัณฑ์ต้นไม้โบราณแห่งแรกของไทยค่ะเกิดขึ้นจากความชอบและสะสมต้นไม้หายากของคุณบุญรักษ์ธนเจริญโรจน์หรือว่าคุณช้างนะคะนักออกแบบและจัดสวนเพิ่งเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการค่ะเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาใครที่ได้เข้าไปที่นี่สิ่งแรกที่จะได้สัมผัสนั่นก็คือความร่มรื่นสบายตาด้านในมีทั้งต้นไม้โบราณต้นไม้ดึกดำบรรพ์แล้วก็ต้นไม้หายากกว่า สองพัน ต้นถูกรวบรวมไว้บนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่เดินสูดอากาศดีๆนั่งชิลๆพักผ่อนเล่นๆสายคาเฟ่ก็มีให้บริการนะคะมีกาแฟชาให้ดื่มกันด้วยอาหารเครื่องดื่มแวะไปแชะชิมชิลกันได้นะคะ
ค่ะ
ช้างทอง เฮอริเทจ ปาร์คค่ะ
โอ้ นะ สัมผัสธรรมชาติเลยนะครับ
สวยงาม
นะ นะ มีโอกาสไปกันเนาะ
เนี่ยคุณดูสิ ต้นน่ะ มันต้นนั้นมันเหมือนต้นมะพร้าว แต่ว่าต้นมันเป็นเกลียวๆ แล้วแปลกดีอะ
เออ อยู่ในป่าเลยนะนี่นะ
นะคะ แปลกดีค่ะ
ไปเที่ยวกันได้นะครับ จุดเช็คอินแห่งใหม่ที่เชียงใหม่นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ